แฟรงค์ แลมพาร์ด อดีตมิดฟิลด์ของเชลซีชี้ว่านิโคล่า แจ็คสันยังไม่ดีพออยู่ในระดับที่จะค้าแข้งกับสโมสร หลังเห็นทีมตกรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพวันเสาร์ที่ผ่านมา สิงห์บลูแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมที่เวมบลีย์จากประตูโทนของแบร์นาโต ซิลวาในนาทีที่ แปดสิบสี่ ทำให้ซีซั่นนี้แทบจะล้มเหลวอย่างสมบูรณ์ โดยในลีกปัจจุบันอยู่ที่ เก้า ด้วยมีคะแนน สี่สิบเจ็ด คะแนน ตามหลังแอสตันวิลล่าไกลถึง สิบหก แต้ม แม้จะแข่งน้อยกว่า สอง เกมก็ตาม แลมพาร์ดพูดถึงผลงานของแจ็คสันในเกมนี้ว่า ผมรู้สึกเห็นใจเขานิดหน่อย เพราะเขาเคลื่อนที่ได้ดี เขาเป็นกองหน้าดาวรุ่ง คุณลักษณะที่เราได้เห็นในตัวเขา วันนี้เขาวิ่งแข่งกับไคล์ วอลเกอร์ เขาแสดงให้เห็นถึงความเร็วและการเคลื่อนไหวที่ดี แต่มันมีรายละเอียดเรื่องเทคนิคอยู่ตรงนั้น การจับบอลที่พิเศษ การตัดสินใจในระดับสูงในเกมระดับนี้มันมีความแตกต่างกัน กับลูกโหม่งไม่ว่าคุณจะใช้ส่วนไหนมันต้องเป็นประตู การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆ ผมเห็นใจเขา เราทุกคนเคยอยู่จุดนั้น เราทุกคนเคยพลาดโอกาสและโดนวิจารณ์จากผลงานในเกม แต่ในฐานะแข้งอายุน้อย นั้นคือระดับที่คุณต้องไปให้ถึงในการเป็นกองหน้าให้เชลซี รายงานข่าววันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ